โอ้โหเข้าสวิงไม่ได้ดู โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนเลยครับย้อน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 ลงย้อนลงย้อนลงย้อนลง มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ โหใหญ่กว่าเมื่อวานนะเนี่ยเจอไซส์10บวกอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับผมที่เดิม โอ้ พุ่งกลางน้ำเลยตอนนี้ อันนี้เป็นแต้มที่2ของน้าเขานะครับ เมื่อกี้ตักไปแล้วตัวนะครับไซส์ประมาณ 5-6 โลนะครับผมตัวแรกนะครับตัวเมื่อกี้ที่สับนี่ขาดหรือยังไงครับ ขาดก่อนหน้านี้อีกตัวนึงเนาะ แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวโดนเป็นตัวที่5แล้วเนาะ สุดยอด นู่นนะครับอยู่นู่นนะเดี๋ยวซูมให้ดู คันตอนนี้อยู่กลางน้ำนู่นเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหม นี่ ใจเย็นครับให้มันลอยอยู่นั่นแหละอย่าเพิ่งเอาเข้ามา ปล่อยมันลอยอยู่นั่นแหละ เอาเมื่อกี้นั่งคู่กันนี่ไม่ใช่เหรอผมเห็นแบกบัลลังก์ไปนู่น คิดผิดแล้ว <laughs> คิดผิดแล้ว <laughs> ตอนนี้คันยังอยู่ กลางอ่างนะครับนี่นะครับเนี่ยอยู่ที่ระยะประมาณสัก40 เมตรนะครับ 30-40 เมตร โดนตัวที่5ขาดไป3ตอนนี้ได้1อยู่แล้วก็กำลังเย่ออีก1เอา สุดจัด เมื่อกี้ตอนเย่อปลามันขึ้นวับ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  วนรอบไอ้ตัวนี้เลยอะ สงสัยจะคู่มันเนี่ย ยังมีอีกตัวนั้นน่ะ โอ้โหยังมีมาหวานทำตัวนะครับเนี่ยนี่หางแดงปลาลึ่งเลยครับ โอ้โห อะไรกันเนี่ย หลุมนี้แสดงว่าต้องมีสาวงามอยู่ตรงหลุมนี้แน่เลย ต้องมีไซส์10บวกอีกตัวอยู่นะตอนนี้คันยังอยู่ด้านนอกนะครับ ผ่านไป5 นาทีแล้วครับยังไม่ยอมเข้าครับ ผ่านไปอยู่ตอนนี้อยู่กลางน้ำ6 นาทีแล้ว อยู่กลางน้ำไว้6 นาทีแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ ตรงจุดดำๆนี่นะ5 ตัวหลุมเดียว เนาะโอ้โหถ้าพี่เยอะ5 ตัวนะพี่พรุ่งนี้นี่ไม่คุ้ม พรุ่งนี้พี่ต้องไปนวดเป็นบันอะ <laughs> แล้วย้ายไปทำไมนะตอนเช้าน่ะ ยังเสียดายม่วงเก่า เนาะ
อยากจะลองซ้ำม่วงเก่า
ค่อยๆขยับเข้ามาค่อยๆขยับมาครับผม ยังอยู่กลางน้ำอยู่ ระยะประมาณที่30 เมตรได้เนาะ30 เมตรตอนนี้ตอนแรกเราออกไปนู่นเลยโอ้โห 40-50 เมตรอะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มขยับเข้าขยับเข้าครับ ตอนนี้คือยังไม่อยากจับคัน <laughs> ยังไม่หายเหนื่อย ตัวเมื่อกี้เพิ่งกินไป ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยมั้ง เนาะ เนี่ย ตัวก่อนหน้าเนี่ยครับ นี่นะครับ เพิ่งล่ามไว้เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะ เข้ามาอีกตัว แล้วก่อนหน้านี้ขาดไปอีกตัวด้วย โอ้โห สุดจัด มาแล้วครับผม เห็นคันแล้วครับ ตอนนี้ 13 นาทีครับ ยกแล้วครับ ยกแล้วครับ ดูนะ ยังไม่ยอมครับผม ยังไม่ยอม มา อันนี้สุดยอด <laughs> มา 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 มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้สะ มาแล้วครับผม จิบน้ำแล้ว จิบน้ำแล้วครับผม เริ่มยอมแล้วครับ โอ้ นี่ขนาดอยู่กลางน้ำเป็น 10 นาทีแล้วเนี่ย เข้ามานี่ยังไม่ยอมเลย ยังไม่เห็นตัวเลยเนาะ โอ้โห นี่ยังไม่ขึ้นน้ำเลยนะ เอ้า โอ้โห สุดๆ ถอย มาแล้วครับผม จะขึ้นน้ำแล้ว โอ้โห แดงปะลึงมาแล้วครับผม แดงปะลึงมาแล้วครับ นี่ มา โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้โห
ใหญ่กว่าเมื่อวานนะเนี่ย เจอไซส์ 10 บวกอีกแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห ตัวนี้ใหญ่กว่า โอ้โห ตัวนี้มี 9 มี 10 แล้วมั้งเนี่ย โอ้ เอาโดน โดนยัง โอ้โห เข้าสวิงไม่ได้ดู โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว หย่อนเลยครับ หย่อน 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 หย่อนลง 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 โอ้ ตัวนี้มี 10 แน่เลย อ๋อ นี่แหละสาวงามที่ว่า สาวงามมาแล้ว โอ้ โอ้ ตัวนี้ 10 บวกแน่นอน อ๋อ สุดยอด
โอ้ย เฮ้ย
โอ้โห ใหญ่กว่าเมื่อวานนะเนี่ย ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อวาน บอกแล้วมันมีสาวงามอยู่หลุมนี้
ใหญ่กว่าเมื่อวานอีกพี่
ตอนนี้ 12 เอา ผมให้ 12 เลย
นู่น ผมว่านู่นแล้วแหละ
โอ้ 11 12 อ่ะ ตัวนี้ นี่เจ้าของผลงานแบบไม่มีแรงลุกแล้วตอนนี้
ตะคริวครับ
ตะคริวกินแล้วครับ โอ้โห ตัวนี้ โอ้โห
กินอะไรมาเนี่ย
อันนี้ฮอตสุดๆ นี่ใหญ่กว่าเมื่อวานนะ
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าครับ
เมื่อวานนี้ไปชั่งเท่าไหร่ 10 โล
10 กิโล
10
นี่ 12 เลยเนี่ย
อุ้มเลย
ผมจะหาเชือก เชือกผม
อุ้มยังไง
จับปากครับ มือสอดปากเลย เออ นั่นน่ะ ก็หาง อันนี้กำหาง ระวังสวิงหัก เดี๋ยวเอาสวิงออกนะครับ เอาสวิงออก เอา นั่นน่ะ
สูงๆ หน่อย
เออ โอ้โห
เอาหางออกไป
อันนี้สุดยอด โอเค ฝากนะครับ โอ้โห สุดยอด ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อวาน สุดยอด